อขมา
ครับเราจะได้ตั้งนะโมกล่าวคำขอขมา แด่คุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ได้พร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพุทธัง สัพพเมโทสัง วันทามิธัมมัง สัพพเมโทสัง วันทามิสังฆัง สัพพเมโทสัง ขมะทะเมพันตาขมะทะเมพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บูชาแล้ว ซึ่งคุณพระพุทธ ซึ่งคุณพระธรรม ซึ่งคุณพระสงฆ์ หากความผิดพลาดทั้งปวง ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำ ขอคุณพระพุทธ ขอคุณพระธรรม ขอคุณพระสงฆ์ ได้อโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
สาธุ และด้วย ญาติโยมได้ มีเจตนา เพื่อถวาย เป็นบุญกุศล เป็นบุญกุศลแก่ญาติโยม โดยการรับเป็นเจ้าภาพ โยมปวารณาพระไว้ รับเจ้าภาพเป็นโยมปวารณาพระไว้ การปวารณาคืออะไร การปวารณาคืออะไร ในความหมายนี้หมายถึง มีพระวินัยบัญญัติอยู่ข้อหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าห้ามภิกษุ ขอสิ่งใดต่อผู้ที่ไม่ใช่ญาติและปวารณา นะขอต่อผู้ไม่ใช่ญาติและปวารณา จึงให้มีธรรมเนียมการปวารณาต่อสงฆ์ นะซึ่งธรรมเนียมนี้ก็มีสืบมาแต่ครั้งพุทธกาล อาทิเช่นนะอาทิเช่น ท่านอนาถบิณ มหาเศรษฐี ได้ปวารณาต่อพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไว้ หรือองค์อมรินทราธิราชหรือพระอินทร์ ท่านได้ปวารณาต่อพุทธเจ้าและพระสงฆ์ไว้ โดยเฉพาะพระอินทร์นั้นท่านปวารณา ไม่เหมือนมนุษย์ ท่านบอกว่า หากว่าสิ่งใดก็ตาม ที่มนุษย์ไม่สามารถ ช่วยเหลือการพระศาสนาได้แล้ว ขอพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ สาวกทั้งปวง ได้บอกแก่โยม โยมและเหล่าเทวดาทั้งหลาย จะถวายการอุปถัมภ์ พระศาสนาให้รุ่งเรืองสืบไป นี้จากประวัติเหล่านี้ก็เห็นได้ว่าทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะก็กล่าวการภาวนาต่อสงฆ์เพื่อไม่ให้สงฆ์ต้องอาบัติวินัยเหล่านี้ และในขณะเดียวกัน ก็ขอเรียนถวายพระบวชใหม่ไว้ตรงนี้แต่เมื่อวานก็ถวายท่านไปแล้วตอนปฏิโมกข์ นะตอนปฏิโมกข์ในขณะเดียวกันพุทธเจ้าก็ได้บัญญัติไว้อีกเช่นกันว่า แม้จะมีโยมภาวนา ได้ภาวนาแล้วก็ตาม แต่ก็ห้ามภิกษุขอ ในสิ่งที่ไม่สมควรแก่สมณบริโภค นะห้ามไม่ขอในสิ่งที่ ไม่สมควรแก่สมณบริโภค นะก็คือให้รู้จักเกรงใจญาติโยมนั่นเอง นะส่วนญาติโยมเองเขาก็มีจิตศรัทธา ที่จะน้อมถวายตามกำลังของเขาอยู่แล้ว จากสองเหตุการณ์นี้ทำให้เราเห็นว่า เป็นความงดงามทั้งสองฝ่าย คือฝ่ายพระผู้เจ้าท่านก็บอกว่าให้ขอแต่พอดีพองาม ทางฝ่ายโยมท่านก็อนุญาตอนุโมทนา ให้เป็นผู้ภาวนาได้อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นข้อวัดปฏิบัติที่เราทำสืบกันมา ต่อจากนี้ไปอุบาสกธนพัฒน์นะก็จะได้นำญาติโยมเมื่อญาติโยมได้ทราบแล้ว